สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับอาจารย์ภัสต์ Astronumber ค่ะ ที่ปรึกษาเบอร์มงคลศาสตร์ชั้นสูงค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของเบอร์มงคลที่ทำให้คุณเนี่ยดูดีและมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์จะเป็นคู่เลขอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ โอเค ในวันนี้นะคะ สิ่งที่อาจารย์จะนำมาแบ่งปันพวกเราเนาะก็คือเรื่องของเบอร์มงคลที่จะทำให้คุณดูดีและมีเสน่ห์ ต่อคนรอบข้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ การทำงาน การทำธุรกิจนะคะ บางคนดู มาดนิ่งน่าเชื่อถือไป บางทีก็ทำให้คนรู้สึกไม่กล้าเข้าหาแต่บางคนใช้เลขที่ทำให้เกิดเสน่ห์มากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของชู้กิ๊กมือที่3ได้เหมือนกัน แล้วทีนี้ขอบเขตของความดูดีนะคะ ที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดในระดับที่มันพอดีพอดี จะเป็นยังไงนะคะ เทคนิคในการเลือกคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ภัสต์นะคะ ชื่อจริงชื่อกรไตรพัฒน์อริยนภัทรนะคะ อาจารย์ศึกษาในเรื่องของวิชาศาสตร์ชั้นสูงเนี่ยตั้งแต่อายุ 21 นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยร่วม 15 ปีแล้วนะคะ เป็นอาจารย์ในด้านเบอร์มงคล นะ ทีนี้ วันนี้เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าคู่เลขมงคลที่ทำให้คุณดูดีคืออะไรนะคะ เราแยกเป็น2ประเด็นเรื่องของดูดีแล้วก็มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง พูดถึงเรื่องดูดีก่อน วันนี้เราต้องมาตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าจริงๆความดูดีเนี่ยเราดูดีได้เพราะอะไร เพราะแต่ละคนเนี่ย ขอบเขตของความดูดีมันไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง มันขึ้นอยู่กับ การวางตัวที่เหมาะสมไหม มันขึ้นอยู่กับช่วงวัย อาชีพ หรือการรู้จักกาลเทศะ นะคะ ทีนี้ในช่วงวัย นะคะ อาจารย์จะแบ่งเป็นแบบนี้ แบ่งเป็น4ช่วงวัยแล้วกันว่าความดูดีที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงวัยต้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือเพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ย ถ้าจะวางตัวเลขให้เราดูดี นะคะ จะเป็นเลขแบบไหน ช่วงวัยต้นนะคะ เลข15เนี่ยทำให้คุณดูดี เพราะอะไร การที่เข้าหาผู้ใหญ่ได้เก่งนะคะ รักการเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเอง เรียนอะไรก็เรียนรู้ไว ปัญญาดีหัวไว วางตัวเป็น รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ ทำให้เด็กคนนี้ดูดีไหม ดูดี นะคะ24เพื่อนฝูงรักใคร่ยิ้มเก่งหาเงินง่าย เพื่อนฝูงรักใคร่24เนี่ยโดยปกติหมายถึงเลขกัลยาณมิตรอยู่แล้ว ถ้าในช่วงวัยต้นเราจะใช้เลข6เลยเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกลุ่มหลงมากเกินไป บางคนเนี่ยอาจจะ มีเสน่ห์มากเกินไปในช่วงวัยเด็กวัยรุ่นนะคะเราอยากจะคบหาเพื่อนต่างเพศที่มันไวเกินไปนะแต่พอใช้24เนี่ย ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่จะเป็นในแง่มุมของการเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะเป็นเพื่อนที่ชักนำพากันไปในเส้นทางที่มันถูกต้อง นะคะเพราะฉะนั้นการใช้เลข24เนี่ยเหมาะสำหรับ ช่วงวัยต้นนะคะทำให้ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูด้วยนะคะรู้สึกว่าไม่แข็งเกินไปทีนี้ในช่วงวัยต้นที่จะทำให้คุณดูดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะก็คือใช้เลข45เพื่อให้เราเนี่ยเกิดการเรียนรู้อะไรไวไหวพริบดีเลขไหวพริบหลายๆคนเข้าใจว่าไหวพริบอ่ะคือแค่เลข5เลข5ไม่ใช่เลขไหวพริบนะคะ เลข5คือฤาษีฤาษีไม่ได้ใช้ไหวพริบฤาษีชอบ อะไรชอบเรียนรู้ชอบความมีเหตุมีผลตรรกะดูเป็นผู้ใหญ่แต่ไหวพริบจริงๆคือดาวพระพุธนะคะคือเลข4เพราะฉะนั้นการใช้เลข4กับเลข5เนี่ยทำให้เราไหวพริบดีเข้าหาผู้ใหญ่เก่งรู้จักใช้คำพูดลองสังเกตนะคะนักเรียนนักศึกษาทั้งหลายเวลา มีเพื่อนที่ออกไป present หน้าห้องแล้วพูดจาดีมีเสน่ห์มีขั้นตอนมีหลักมีการ เรารู้สึกว่าเขา ดูน่าสนใจไหมดูน่าสนใจแต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาไม่มีองค์ประกอบของเลข24เราจะรู้สึกว่าไอเนี่ยวางตัวเป็นผู้ใหญ่ แก่เกินเรียนแก่เกินวัยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ลดเสน่ห์ของความเป็นเด็กลง ถ้าเราใช้เลข5มากเกินไปในช่วงวัยต้น เราจะชอบเข้าหาผู้ใหญ่มากเกินและทำตัวเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่เรียนอะไรประมาณนี้นะคะบ้าเหตุผลนะคะขี้บ่น ทีเนี้ยพอเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากเกินไปมันไม่สดใสนะคะต้องหาเลข24เข้ามาใช้ร่วมด้วยเพื่อให้เราเนี่ยยังเข้ากับเพื่อนได้ไม่เรียนอย่างเดียวอาจารย์เคยเจอนะคนที่ ใช้แต่เลข155 141 545วนไป95อีกพ่อแม่จัดวางให้ปรากฏว่า เด็กเล่นไม่เป็นค่ะเด็กเข้าหาเพื่อนไม่เป็น นะคะลูกๆเนี่ยเล่นไม่เป็นเข้าหาเพื่อนไม่เป็นลืมช่วงวัยใสไปเลยนะคะกลายเป็นเด็กที่เครียดง่ายนะคะอันนี้คือการที่เอาตัวเลขมาเล่นแร่แปรธาตุแล้วบิดช่วงวัยให้เขาแก่เร็วเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเรา balance ตัวเลขเนี่ยให้ใช้24เข้าไปด้วย นะคะสัก1ตำแหน่ง2ตำแหน่งก็ได้ นะแล้วก็มี45มี15ไปเป็นองค์ประกอบบ้างอันนี้จะทำให้ช่วงวัยต้นนะคะ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ทำงานตอนต้นเนี่ยโดดเด่นนะคะน่าสนใจ ช่วงวัยกลางค่ะวัยกลางคนก็ทำงานได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะหรือบางคนเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ได้ นะคะแน่นอนพอเราเริ่มต้นทำงานได้ระยะเวลาหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ดูดีนะคะดูดีแล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นเนี่ยก็คือ เลข16ค่ะคือมีไหวพริบ ในเรื่องของการบริหารจัดการเงินที่เก่งฉลาดเรื่องการวางแผนนะคะพอเราเก่งในเรื่องการเงินเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยแน่นอนเรามีเงินเนาะเราบริหารจัดการเก่งเราเก็บเงินเก่งเรามองอนาคตได้อย่างรัดกุมแล้วก็ยอดเยี่ยมเนี่ยทำให้ตัวเราเนี่ยดูดีขึ้นมาเลยเลข35ขยันคิดขยันทำมุ่งมั่นสร้างงาน ลองมองย้อนกลับไปเลยค่ะตอนนี้คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆถ้าเป็นใน ฝั่งของคนที่เก่งไฟแนนซ์ด้วยออกมาทำช่องออกมาทำอะไร ถ้าเขามี มุมมองในเรื่องการเงินที่เด่นมีมุมมองในการทำงานมีวิธีคิดมีวิธีการลงมือทำที่มันแตกต่างออกไปขยันเรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี่ย จะกลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคนจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ KOL ได้ง่ายมากนะคะเลข35ทำให้เราเนี่ย ไม่ใช่แค่ขยันคิดแต่ทำให้ขยันลงมือทำและเหมาะกับคนที่กำลังมุ่งมั่นสร้างงาน เรากำลังจะเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่เรากำลังจะเริ่มต้น สร้างสรรค์ผลงานเรากำลังจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรที่เป็นงานใหม่ๆของเราถ้าเราไม่ได้ใช้เลข35ที่เป็นคู่สมพลเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยใจฝ่อได้ง่าย ขยันคิดค่ะแต่ไม่ลงมือทำ อันนี้ก็เปล่าประโยชน์ทีนี้พอเราขยันลงมือทำแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีเลขนี้มาเสริมทับพวกตระกูล6336เนี่ย ก็อาจจะไม่ก่อให้เกิดรายได้ มันจะกลายเป็นทำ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 นะคะเป็นรูทีนเกินไปนะทีนี้มันต้องมีพลังขับเคลื่อนในเรื่องของการเงินก็คือ การขยันหาเงินด้วยหาเงินหลายๆช่องทางบางคนทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวไปด้วยก็มีในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้น63เนี่ยทำให้เราสามารถขับเคลื่อน connection ได้ดีมีการบริหารเสน่ห์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ได้ในภายหลังนะคะ มีเพื่อนมีมิตรที่สามารถสร้างสรรค์ รายได้ร่วมกันได้นะคะอันนี้63ก็ทำให้มีรายได้หลายช่องทางได้นะคะแล้วก็เลขที่ตามมาที่ยังก่อให้เกิดประโยชน์อยู่ก็คือเลข54ค่ะคือการรักการเรียนรู้พัฒนาตัวเองและสามารถนำวิธีคิดวิธีการลงมือทำมา present ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะนำเสนอผลงานของตัวเองเนี่ยได้อย่างน่าสนใจแน่นอนถ้าคุณทำงาน ประจำ คุณทำงานเก่ง สร้างผลประโยชน์ให้กับบริษัทเก่งแต่ present ไม่น่าสนใจก็ไม่เกิดประโยชน์บางทีคน present ได้น่าสนใจมันอาจจะก่อให้เกิดประโยชน์มากกว่าคนที่ทำแต่งานก็ได้นะแต่นี้อาจารย์ไม่ได้สนับสนุนว่าให้พูดเก่งอย่างเดียวนะคะ สังเกตว่าเราลงมือทำเก่งบริหารจัดการอย่างอื่นมาอย่างเต็มที่แล้วทีนี้เราต้องปิดท้ายโดยการที่พูดเก่งด้วยนะคะสื่อสารเก่งนะจะก่อให้เกิดประโยชน์กับเราได้มากขึ้นอันนี้คือช่วงวัยกลางนะคะในช่วงที่3ค่ะช่วงวัยที่มั่นคง ช่วงวัยที่มั่นคงหมายถึงหลังจากที่ผ่านช่วงวัยกลางมาแล้ว ก็คือเริ่มอยากจะขยับขยายกิจการค่ะมีการต่อยอดธุรกิจแล้วก็สร้าง connection เพื่อไปต่อแล้วแน่นอนเราจะต้องมีการวางแผนระยะยาวมากขึ้นค่ะในช่วงวัยนี้อาจจะ10ปี20ปีเลยนั่นก็คือการใช้เลข19ค่ะคือการโฟกัสต่อเป้าหมายการมีวิสัยทัศน์แล้วก็มองการไกล อย่างที่บอกเลยค่ะ19เนี่ยคือ10ปี20ปีเลยวางแผนอย่างแม่นยำ41ในหลายๆคน ขยายธุรกิจในประเทศไปแล้วก็อยากจะขยับขยายไปต่างประเทศหรือ ขยายทั่วทุกจังหวัดเลยในประเทศก็ได้นะคะโดยใช้เลข41นี่แหละในการที่ใช้คำพูดนะคะที่มันไม่ใช่แค่ เลข45ที่ วางคำพูดเป็นหลักการแล้วคือด้วยช่วงวัยของเราอ่ะเรามีประสบการณ์มากเพียงพอแล้วค่ะที่เราจะสามารถนำประสบการณ์นั้นมาใช้ในการพูดเพื่อต่อยอดธุรกิจเพราะฉะนั้นการพูดเพื่อต่อยอดธุรกิจจะเป็นกลุ่มเลข41ค่ะ ขยายธุรกิจไปต่างประเทศต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนอันนี้41ใช้ได้เลยต่อมาจะเป็นเลข78ค่ะที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้จักการสะสม connection ค่ะ รู้จักว่าเราต้องลงทุนไปกับอะไร มันไม่ใช่ลงทุนไปกับแค่การสะสมประสบการณ์หรือการกระทำแล้วมันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรแล้ว มันคือการเอาตัวเองไปเจอกลุ่ม connection ขนาดใหญ่ค่ะเพื่อเอามาปลักธุรกิจร่วมกันมา networking กันทีนี้78คือการกล้าแลกกล้าลุยค่ะแน่นอนเวลาเราไป เจอกลุ่มนักธุรกิจใหญ่ๆไปแลกเปลี่ยน connection เนี่ย เราอาจจะต้องมีการจ่ายใช่ไหม จ่ายค่ากินช่วงกลางวัน กลางคืนจ่ายค่าโรงแรมนั่งคุยกันบริหารจัดการไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย78คือคุณต้องมีเงินถึงจำนวนหนึ่งแล้วคุณถึงจะสามารถใช้เลข78ได้ถ้าสังเกตเห็นไหมคะว่ากลุ่มคนที่จะใช้เลข789ได้คือช่วงวัยที่มั่นคงแล้วแล้วคุณถึงค่อยมาใช้หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงอายุ 40-50 ปี 45-60 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่มันต้องดูช่วงวัยด้วยว่าช่วงเวลานั้นนะคุณพร้อมหรือยังที่จะกล้าแลกกล้าลุยพร้อมหรือยังที่จะไม่กลัวความท้าทาย มีประสบการณ์มากพอหรือยังมีสมัครพรรคพวกบริวาร connection ใหญ่มีเงินพอที่จะไปจ่ายเรื่องพวกนั้นหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ใช้ได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นทุกคู่เลขที่อาจารย์นำเสนอไปเราจะต้องเปิดดวงชะตาก่อนและเราจะรู้ว่าเลขอะไรที่ให้ผลดีแล้วก็ผลเสียในดวงชะตาบ้างถ้าสมมุติว่า ช่วงวัยช่วงมั่นคงเนี่ย เราถึงวัยละ40 45 50ละแต่เลข7เราดันใช้ไม่ได้ เราอาจจะต้องกลับมาใช้เลขที่สร้าง connection ใหญ่อย่างเช่นเลข28ก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความเสี่ยงอย่างอื่นตามมาอย่างเช่น28เป็นเลขคู่ชู้ปลอมแสดงว่าเราต้องระมัดระวังในเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณเรื่องของคุณธรรมเข้ามา อะไรแถวๆนี้นะคะเราต้องมาดูพื้นดวงเราด้วยเนาะ โอเค ช่วงวัยที่4ค่ะคือช่วงวัยของการพักผ่อน นั่นหมายถึงเกษียณต่อสิ่งที่ต้องทำไปสู่สิ่งที่อยากทำและความสงบสุข ช่วงวัยพักผ่อนค่ะ นั่นก็คือการสร้างชีวิตมาจนถึงวัยที่เราอยากจะวางมือแล้วเราอยากจะไปทำอะไรที่มันเบาๆแล้วนะคะแต่เงินยังจำเป็นอยู่ไหมยังจำเป็นจนวันสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายเงินก็ยังต้องใช้อยู่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะ นอกเหนือจากเงินมันคือเรื่องของการ balance อาหารเรื่องของสุขภาพเรื่องของอารมณ์เรื่องของอากาศถูกไหม เลขแรกเลยค่ะคือ26ทำให้คุณอารมณ์ดีเลือกของกินเก่งนะคะแล้วก็หาความสุขได้โดยง่ายความสุขของเลข26เนี่ยง่ายมากเลยคือการใช้ชีวิตกับครอบครัว นะคะการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่มันเรียบง่ายการอยู่ในห้องครัวทำกับข้าวกินกันในบ้านอันนี้คือความสุขแบบเลข26ค่ะ อารมณ์ดีสบายๆ56คือความเรื่อยๆรักสงบค่ะสบายๆไม่เดือดร้อน มักไม่เอาตัวเองเข้าไปเจอกับปัญหาอะไรที่มันหนักๆและอยากจะพักแล้วค่ะ เลข56หลายๆคนบอกว่าใช้แล้ววาสนาดีสุขสบายไม่ค่ะ56เนี่ยเหมาะสำหรับวัยเกษียณนะคะใช้แล้วแบบ อะไรอะไรก็ไม่เป็นปัญหาเพราะไม่เอาตัวเองเข้าไปเจอปัญหาค่ะ พยายามจะอยู่ใน comfort zone โซนสบายของตัวเองนะคะ เลข95ค่ะทำให้เราสามารถปล่อยวางได้ดีและมองโลกตามความเป็นจริงเวลาเรามองโลกตามความเป็นจริงอะค่ะมันคือทำให้เราสามารถค้นพบสัจธรรมนะคะ หรือว่าเรียนรู้หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสามารถเข้าใจในหลักธรรมนั้นตามความเป็นจริงอย่างพอดีพอดีไม่ลุ่มหลงไม่งมงายไม่ศรัทธาอะไรจนเกินไปและเวลามีอะไรมากระทบใจเลข95จะปล่อยวางได้เก่งวางอุเบกขาได้เก่งค่ะ เลข16ก็ยังตามมาสำหรับช่วงวัยนี้เพราะเลข16ยังเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม นั่นหมายถึงว่าเราจะสามารถบริหารเงินก้อนสุดท้ายที่ได้มาจากการเกษียณอายุเนี่ย ได้อย่างลงตัวนะคะได้อย่างระมัดระวังนะทีนี้ถ้าสังเกตอาจารย์เนี่ยให้ใช้เลข16หรือ19เนี่ยต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะเพื่ออะไร ใครที่วางแผนเกษียณไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ช่วงวัยเริ่มต้นทำงาน ก็สามารถมาใช้เงินเกษียณ16เนี่ยในช่วงปลายเกษียณได้และบริหารจัดการได้อย่างไม่ลำบากไม่ขัดสนนะคะช่วงวัยเกษียณแล้วก็สุขสบายด้วย มาสรุปกันนะคะทีนี้เราดูดีได้เพราะอะไร เห็นไหมคะว่าเราดูดีได้เพราะเราวางตัวเหมาะสมค่ะ กับช่วงวัยกับอาชีพแล้วก็กาลเทศะเพราะฉะนั้นความดูดีไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจมูกโด่งไหมคุณตาสวยหรือเปล่าคุณปากได้รูปหรือเปล่าคุณมีคางไหม แต่ถ้าคุณวางตัวเหมาะสมกับช่วงวัยอาชีพกาลเทศะ คุณก็ดูดีได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่อาจารย์ให้ไปอันนี้สำคัญนะคะต่อมาค่ะในอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเบอร์มงคลที่ทำให้เรามีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง คืออะไร ก็คือตัวเลขที่ทำให้เรามีความสุขอะค่ะ ทีนี้ตัวเลขที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยอาจารย์อาจจะไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้นะ ในสไลด์เพราะตัวเลขที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องมาดูว่าดาวดวงนั้นเนี่ยมีผลต่อวาสนาเราไหมในพื้นดวงชะตา มีผลต่อด้านการเงินหรือเปล่า ไม่ลงในอริมรณวินาศนะคะถ้าเราเลือกตัวเลขที่ลงในอริมรณวินาศเลขนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยดึงดูดปัญหาเข้ามา ชีวิตที่มันเรียบง่ายราบเรียบก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอาจจะทำให้เราเนี่ย หมกมุ่นอยู่กับแต่กับปัญหาเสน่ห์ก็ลดลงแล้วถูกไหม เมื่อไหร่ที่จะทำให้เรามีเสน่ห์ล่ะเมื่อเรามีพลังงานความสุขที่มันเกิดขึ้นจากข้างในค่ะทีเนี้ยพลังงานความสุขที่จะเกิดขึ้นจากข้างในเราต้องมาเปิดดวงก่อนนะคะเพื่อให้เห็นว่าเลขที่เหนี่ยวนำความสุขของเราคือเลขอะไรของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าพูดอย่างง่ายเลขที่เหนี่ยวนำความสุขนะคะ ถ้าใครชอบความสนุกสนานในแบบรักโลภโกรธหลงหน่อยก็จะเป็นกลุ่มเลข6นะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบความ สงบสุขนะคะก็จะเป็นกลุ่มเลข5ความสงบความดูเป็นผู้ใหญ่ความดูน่าเชื่อถือบางครั้งบางทีก็ทำให้เราดูมีเสน่ห์ได้เหมือนกันก็คือกลุ่มเลข5ส่วนความน่ารัก บางคนชอบคนน่ารักชอบให้ตัวเราเนี่ยเป็นที่รักเป็นคนน่ารักก็ต้องเป็นกลุ่มเลข2นะบางคนรู้สึกว่าแต่จริงๆหนูชอบ คนที่พูดจาแล้วมีเสน่ห์หนูก็เลยอยากจะเป็นคนพูดจามีเสน่ห์มีวาทศิลป์ก็ต้องเป็นกลุ่มเลข4นะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มเลขที่มันแตกต่างกันไปที่จะให้ผลความมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างที่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีลองไปเปิดดวงชะตากับอาจารย์โหรแต่ละท่านนะคะเพื่อให้เรารู้ว่าดาวอะไรที่เป็นดาววาสนาและเป็นดาวความสุขของเรานะคะเพราะเราเมื่อเรามีความสุขเราจะมีเสน่ห์เองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ข้อมูลก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ติดตามอาจารย์ก็ ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามนะคะอยากจะ ทักมาซักถามนะคะ ก็สามารถทักมาในเพจ หรือว่าใน LINE OA ของเพจได้นะคะ ของ Astronumber นะคะหรือคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ บางครั้งบางทีอาจารย์อาจจะไม่ได้เข้ามาตอบแต่ตามอ่านอยู่ตลอดนะคะ ว่ามีคำถามอะไรไหม หรือถ้าใครมีหัวข้อที่น่าสนใจที่อยากจะรู้พิมพ์มาได้เลยนะคะ อาจารย์อาจจะเอาหัวข้อของคุณเนี่ยมาตั้งเป็นคลิปต่อๆไป เพื่อมาให้ความรู้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Astronumber ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ